ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมกันต่อนะฮะไปที่อยุธยาครับสงสารมากเลยฮะที่บางบานเนี่ยท่วมมาเนี่ยสามสี่เดือนแล้วนะฮะ คือปีหนึ่งเนี่ยมีสิบสองเดือนคุณผู้ชม บางบานเขาบอกท่วมมาสี่เดือนแล้ว สี่เดือนคืออะไรหนึ่งในสามของปีนะครับ อยู่กันยังไงอ่ะจะออกไปทำมาหากินยังไงฮะ แล้ววันนี้ครับรัฐมนตรีช่วยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คุณนเรศธำรงทิพยคุณ ลงพื้นที่ไปพร้อมกับอธิบดีกรมชลประทาน นะไปที่ประตูระบายน้ำคลองบางบานปรากฏเจอชาวบ้านที่อยู่เหนือประตูระบายน้ำ ตะโกนร้องเรียนต่อว่ากรมชลฮะ บอกคุณบริหารจัดการน้ำผิดพลาดหรือเปล่า ชาวบ้านเดือดร้อนหนักมาก จมน้ำมาสี่เดือนแล้ว ขอร้องเปิดประตูระบายน้ำช่วยชาวบ้านหน่อยลองฟังครับ
ขอให้แบ่งเบาน้ำให้ผมมั่งนี่มันเกินห้าหกห้าสี่แล้วครับ ถ้าคุณมาเป็นพวกผมคุณจะมีความรู้สึกยังไงบ้าง เมื่อก่อนลอยกระทงน้ำลงนี่จะถึงปีใหม่ก็ยังไม่ลงนะครับ คุณแค่เอาน้ำเอาของมาแจกเงินเก้าพันก็ไม่ใช่ของพวกคุณเป็นของรัฐบาล คุณจะมาเยาะเย้ยผมสมเพชประชาชนมันไม่ใช่
มันไม่คุ้มกันละเก้าพัน
ขอให้เปิดประตูน้ำด้วยนะครับ
โอ้โห พี่ท่านนี้นี่ต้องใช้คำว่าเป็นตัวแทนหมู่บ้านนะฮะ
นี่มันเกินห้าหกห้าสี่แล้วครับ
ตัวแทนประชาชนเลยนะฮะ เก้าพัน เนี่ยมันไม่พอหรอกครับ
ถ้าคุณมาเป็นพวกผม
เนี่ยคุณเห็นใจพวกผมหน่อยปกติเนี่ยลอยกระทงน้ำลงแล้ว
คุณจะมีความรู้สึกยังไงบ้าง ลอยกระทง
นี่จะปีใหม่แล้วน้ำยังไม่ลงเลย
นี่จะถึงปีใหม่ก็ยังไม่ลงนะครับ
นะฮะ บริหารจัดการน้ำกันยังไง
คุณแค่เอาน้ำ
คือน่าเห็นใจครับ คือคนที่ไม่แช่น้ำเนี่ยไม่รู้หรอกว่าลำบากขนาดไหนเบื้องต้นนะครับรัฐมนตรีช่วยกระทรวงเกษตรก็มอบหมายให้กรมชลเนี่ยไปตรวจสอบว่าจะสามารถเปิดประตูระบายน้ำได้เพิ่มเติมหรือไม่นะครับอาจจะใช้วิธีทยอยเปิดประตูระบายน้ำต่อไปฝากกรมชลประทานด้วยนะครับส่วนที่อำเภอเสนาก็หนักหนาสาหัสไม่แพ้กันคุณผู้ชมผมมีโรงเรียนหนึ่งให้ดู นี่พัดลมเป็นไง โรงเรียนวัดบางกระทิงพิสิทธิ์วิทยาคารครับน้ำท่วมโรงเรียนมาเจ็ดสิบหกวันแล้ว เกือบสามเดือน นี่คือชั้นหนึ่งของโรงเรียนนะฮะจะถึงพัดลมอยู่แล้วฮะนี่คือเพดานนะที่เราถ่ายเนี่ยนี่เพดานนะฮะ อีกนิดเดียวจะถึงชั้นสองแล้วจะอยู่ยังไงฮะ เด็กไม่ได้เรียนเลยมั้งครับเนี่ย สำหรับสถานการณ์น้ำท่วมที่อยุธยานะครับภาพรวมตอนนี้ชาวบ้านเดือดร้อนนะครับ ห้าหมื่นแปดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครัวเรือนและมีผู้เสียชีวิตแล้วถึงสิบสี่รายนะครับ บริหารจัดการน้ำกันยังไงน้ำท่วมสี่เดือน จะอยู่กันยังไงประเทศนี้นะฮะหลายท่านฝากมา ทีนี้หนักไปกว่านั้นหลังจากที่สี่โมงเย็นที่ผ่านมาครับที่ผมเกริ่นไปเขื่อนเจ้าพระยาที่ชัยนาทได้ปรับเพิ่มการระบายน้ำเป็น สองพันเก้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีขอให้ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นอกคันกั้นน้ำบริเวณพื้นที่สี่จังหวัดอยุธยาสิงห์บุรีอ่างทองชัยนาทเฝ้าระวังและติดตามข้อมูลสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดนะครับอยุธยาอีกแล้ว นะฮะอ่างทองอีกแล้วชัยนาทอีกแล้วสิงห์บุรีอีกแล้วบอกของของเดิมนี่ยังไม่ไปเลยของใหม่จะมาเติมแล้วและตอนนี้ถามว่าน่าเป็นห่วงขนาดไหนคุณผู้ชม ไปดูปริมาณน้ำในเขื่อน เกือบเต็ม บางเขื่อนล้น สี่เขื่อนหลักที่มีความสำคัญต่อการจัดการน้ำในพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาและพื้นที่ใกล้เคียงคุณผู้ชมดูตัวเลขที่หน้าจอฮะ เขื่อนภูมิพลจังหวัดตาก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของความจุ เขื่อนสิริกิติ์อุตรดิตถ์ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของความจุ เขื่อนแควน้อยบำรุงแดนพิษณุโลก หนึ่งร้อยเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือล้นเห็นไหมฮะขวามือ นี่แล้วมีเขื่อน เขื่อนอะไรเนี่ยหนึ่งร้อยสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เห็นไหมฮะ ตรงแม่น้ำวังเนี่ย เขื่อนกิ่วคอหมาที่เชียงราย หนึ่งร้อยสิบสองเปอร์เซ็นต์ ไปแล้ว เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ลพบุรี เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของความจุเอาเป็นว่าทุกเขื่อนเนี่ย แน่น น้ำแบบไม่ไหวแล้วนะฮะคุณผู้ชมณขณะนี้มีความจำเป็นต้องระบายออกอีกถามว่าแล้วเขื่อนเหล่านี้ถ้าระบายออกมันไปไหน มันก็มาข้างล่างฮะเห็นไหมฮะ เนี่ยไอ้ข้างบนที่มันเต็มเต็มล้นล้นเนี่ยมันก็มาข้างล่างมาข้างล่างก็คือเขื่อนเจ้าพระยาแล้วก็เป็นจังหวัดไหนฮะไล่มาเลยนครสวรรค์ชัยนาทแล้วก็เป็นจังหวัดที่เอ่ยไปฮะสิงห์บุรีอยุธยาอ่างทอง เนี่ยก็โดนอีกถูกไหมฮะ แล้วเดี๋ยวลงมากรุงเทพและปริมณฑลจะโดนอีกหรือเปล่าคุณผู้ชมเอาทีนี้ก่อนจะไปพูดถึงกรุงเทพและปริมณฑลไปดูสุโขทัยนิดนึง สุโขทัยก็น่าเป็นห่วง นี่ฮะ อันนี้เราเปลี่ยนจังหวัดแล้วนะ อันนี้ไม่ใช่จังหวัดเดิมนะคุณผู้ชมนะแต่ภาพนี่เหมือนกันเลยน่าห่วงนะครับชุมชนนี้น้ำท่วมและไหลแรงชาวบ้านไม่สามารถสัญจรออกจากชุมชนไปซื้อข้าวปลาอาหารให้อ่าซื้อข้าวปลาอาหารได้นะครับทำให้ตอนนี้ขาดแคลนอาหารเครื่องดื่มอย่างหนักโดยเฉพาะชุมชนหางคลองหมู่ห้าตำบลบ้านกล้วยอำเภอเมือง เราช่วยออกข่าวนะเพราะว่าวันนี้ครับทีมข่าวสำนักข่าววันนิวส์ร่วมกับสมาคมกู้ภัยสรรเพชรจังหวัดพิจิตรครับได้นำเรือฝ่ากระแสน้ำเข้าไปสำรวจและให้ความช่วยเหลือชาวบ้านกว่าสามร้อยหลังคาเรือนโอ้ยน้องหมาลูกเอ้ย หนูจะรอดไหมเนี่ยแล้วดูน้ำมันแรงมากเลยนะฮะโอ้ขอบคุณเอาไปแล้วไปแล้วไปไหนอะ ลอยไปแล้ว หนู หนู พี่กู้ภัยก็พยายามจะไปช่วยนะฮะเมื่อกี้นะชาวบ้านบอกว่าจริงๆอ่ะมีหลายหน่วยงานเข้ามาแล้วนะครับ อ่ะไอ้นี่ตัวเดียวกันใช่ไหม อ่ารอดแล้วอ้าวแต่ไอ้ตัวนั้นทำไมนั่งอยู่บนโต๊ะชิลเลยอ่ะตัวล่างรอดแล้วนะฮะอ่ะเจ้าหน้าที่ก็เอาอาหารให้กินนะฮะชาวบ้านบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีหน่วยงานมานะแต่เขาไม่สามารถฝ่ากระแสน้ำเข้ามาได้เพิ่งจะมีสำนักข่าววันนิวช่องวันนี่แหละเพิ่งจะมีสมาคมกู้ภัยสรรเพชรพิจิตรนี่แหละเป็นหน่วยงานแรกเลยฮะที่นำความช่วยเหลือมาถึงบ้าน จมน้ำมาสัปดาห์หนึ่งแล้วนี่คุณโก๊ตกีรติไปช่วยเหลือนี่เด็กๆดีใจเลยเป็นไงอ่ะลองฟังครับ
ตรงนี้เราเห็นน้ำเชี่ยวกราดมากเลยมีใครเอาของมาช่วยมั้งยัง
ไม่ยังไม่เคยมี
เออ
เพิ่งเพิ่งจะมีมานี่เลยนี่
เออมันเข้ายากใช่ไหม
เข้ายากเองแล้วขึ้นเขาก็ รถเอามีเรือมาเงี้ยเขาข้ามไปงั้นเลย
เออ
แต่ก็ไม่ไหวเขาต้องใช้คนกั้นน้ำไว้
เออคือเรือยังมาไม่ได้เลยเหรอ
ห่วงเองกลัวมันจะโค่นนะนี่
เออ ทำไมอ่ะทำไมบ้านมันเริ่มสั่นเริ่มอะไรยัง
สัน
สั่นเหรอ
เบื้องต้นนะครับวันนี้น้องโก๊ตเกรตินะครับทีมข่าวสำนักข่าววันนิวส์ของเราช่องวันสามสิบเอ็ดนี่ครับได้นำถุงยังชีพในโครงการวันสร้างสุขโดยกลุ่ม The One Enterprise ร่วมกับมูลนิธิเรวัตพุทธินันท์ได้ใส่เครื่องอุปโภคบริโภคของใช้จำเป็นที่มาจากเงินบริจาคของคุณผู้ชมคนไทยทั่วประเทศไปมอบให้กับชาวชุมชนหางคลองเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นนะครับเราขอเป็นกำลังใจให้กับทุกครอบครัวเลยนะฮะขอบคุณพี่ๆกู้ภัยที่มาช่วยกันด้วยนะใครที่ยังเดือดร้อนพอจะมีอินเทอร์เน็ตส่งข้อความมาบอกเราได้แฟนเพจ Facebook ข่าวช่องวันนะครับอยากจะได้อะไรโอ้พี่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 ใจเย็นนะ โอ้เนี่ยเห็นไหมกู้ภัยก็เสี่ยงเนี่ยอะ เนี่ยลื่นตกไปแล้วเนี่ยอะดีนะมันไม่ลึกมากนะฮะ สลับมาที่ปริมณฑลหน่อยคุณผู้ชมครับปภ.จังหวัดได้ส่งข้อความแจ้งเตือนผ่าน cell broadcast ให้ระวังน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาล้นตลิ่งนะครับเมื่อวานนี้ได้กันหลายพื้นที่เลยนะสมุทรปราการนนทบุรีปทุมธานีไม่ทันข้ามคืนครับคุณผู้ชมนี่นนทบุรีชุมชนท่าอิฐอำเภอปากเกร็ดน้ำท่วมซ้ำสองนะครับหลังจากเขื่อนเจ้าพระยาปรับเพิ่มการระบายน้ำประกอบกับเจอน้ำทะเลหนุนสูงในช่วงนี้บางจุดเนี่ยท่วมสูงเกือบสองเมตรโดยเฉพาะโรงเรียน โรงเรียนรุ่งเรืองวิทยาครับคุณผู้ชม ห้องเรียนชั้นล่างถูกน้ำท่วมหมดอุปกรณ์การเรียนโต๊ะเก้าอี้เสียหายจำนวนมากโรงเรียนต้องประกาศหยุดเรียนอย่างไม่มีกำหนดเบื้องต้นชุมชนท่าอิฐเดือดร้อนเป็นวงกว้างกว่า หนึ่งพัน ครัวเรือนแล้วครับ
สอบน้ำที่เขากั้นกันยังพังเลย ที่กั้นเลิกเขื่อนเขายังพังเลย น้ำมัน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 มากจริงอ่ะ มันสำหรับที่คนอยู่ชายน้ำนะ ก็ต้องรับมันให้ได้ เพราะเราเลือกที่จะอยู่ชายน้ำใจต้องสู้ทุกปีเราเราไม่อยากจะจะจะไปมองว่าเสียหายแค่ตรงนี้บ้านที่เขา หมดเลยทุกอย่างผมมองว่าผมยังดีผมยังมี มีเขาเรียกอะไรล่ะมีมีทุนที่จะยกซื้อนั่นซื้อนี่มาต่อเติมบางบ้านเขาไม่มีเลยที่นอนยังไม่อยากจะมีเลย
โอ้โหนี่พี่คนนี้เขามองโลกในแง่ดีมากเลยนะฮะแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยจะท่วมมากท่วมน้อยเนี่ยก็ไม่ควรจะท่วมด้วยกันทั้งนั้นหรือต่อให้ท่วมเนี่ยอ่ะ อาศัยความเข้าใจเลยนะเป็นพื้นที่รับน้ำอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยคำถามคือบางที่ทำไมเขาท่วมนานจังเลยฮะปีนี้ ทำไมมันนานทำไมมันซ้ำสองซ้ำสามอันนี้มันเป็นคำถามที่เกิดในใจของประชาชนหลายคนนะครับบางคนเนี่ยคอมเมนต์กันเข้ามาเนี่ยผมดูอยู่นะฮะบอกว่าเอ๊ะทำไมมันทุกรัฐบาลเลยคืออันนี้จะมาโทษรัฐบาลนี้ก็ไม่ได้นะฮะทุกรัฐบาลฮะ แก้ไม่ได้สักทีไอ้เรื่องน้ำเนี่ยน้ำท่วมน้ำแล้งเนี่ยนะฮะเอามาที่ปทุมธานีต่อครับเชียงรากใหญ่อำเภอสามโคกชาวบ้านกว่าสองร้อยหลังคาเรือนที่ติดริมน้ำเจ้าพระยาเดือดร้อนอย่างหนักนะครับน้ำล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนบางจุดเขาบอกเกือบเมตรนะฮะชาวบ้านเนี่ยต้องขนรถสิ่งของต่างๆขึ้นอะไร ดูฮะ อย่าเรียกว่าเรือเลย โฟมฮะ เอาโฟมมาทำเป็นเรือแล้วดูนี่มีมีแม่ด้วยความปรารถนาดีด้วย คือเรือยังหาไม่ได้อะ ต้องใช้โฟมพายแล้วดูความเสี่ยงดินี่นี่นี่เป็นไงฮะ เนี่ย โอ้โห คือตอนนี้มีอะไรได้ก็ต้องช่วยกันครับ ย้ายรถไปก่อนป้องกันความเสียหายถ้าเกิดน้ำมันท่วมสูงกว่านี้เนี่ยเดี๋ยวมันขนไม่ทันคุณผู้ชมฮะประเด็นนี้วันนี้คุณภราดรปริศนานันทกุลครับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนี่กลายเป็นหัวเรือใหญ่ในการแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำไปแล้วก็เปิดเผยหลังการประชุมติดตามสถานการณ์การบริหารจัดการน้ำนะครับบอกว่าณขณะนี้ที่น่าเป็นห่วง เขื่อนภูมิพลครับ ปริมาณน้ำเนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วคาดว่าไม่เกินสามวันจะเต็มความจุเพราะฉะนั้นก็ต้องระบายเพิ่มระบายเพิ่มไปไหนถ้าระบายเพิ่มก็จะส่งผล กับท้ายเขื่อนเจ้าพระยาเพราะว่าเขื่อนเจ้าพระยาก็ต้องระบายเพิ่มเขื่อนเจ้าพระยาระบายเพิ่มแล้วไปไหน ก็ไปจังหวัดที่ผมบอกฮะ สิงห์บุรีชัยนาทอ่างทองอยุธยาแล้วรอบนี้เขาเตือนพื้นที่เกษตรกรรมแล้วนะครับจะได้รับผลกระทบเพิ่มมากขึ้นคำถามต่อไปกรุงเทพ โดนไหมจะหนักเท่าปีห้าสี่ไหมคุณภราดรยืนยันว่าจะไม่รุนแรงเท่าปีห้าสี่และจะพยายามควบคุมไม่ให้ซ้ำรอยนะครับ เช่นเดียวกับรองเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติก็ยืนยันแม้ว่าเขื่อนเจ้าพระยาจะปรับเพิ่มการระบายน้ำแต่ยังน้อยกว่าปีห้าสี่เพราะว่าปีนั้นเนี่ยมีการระบายน้ำมากถึง สามพันเจ็ดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีตอนนี้ สองพันเก้าร้อย อีกไม่นานน่าจะ สามพัน แต่ตอนปีห้าสี่ สามพันเจ็ดร้อย นะครับเพราะฉะนั้นคนกรุงยังไม่ต้องกังวลใจอะไรเบื้องต้นหน่วยงานได้ติดตั้งเครื่องสูบน้ำและเตรียมแผนการระบายไว้เรียบร้อยแล้ว โอ้โหนี่คือประเทศไทย ทีนี้คุณผู้ชมฟิลิปปินส์นี่หนักเลยนะฮะฟิลิปปินส์ปีนี้เขาเจอพายุเนี่ยยี่สิบกว่าลูกแล้วล่าสุดมาอีกครับพายุฟงวอง เข้าฟิลิปปินส์แล้วฮะทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อยสองรายเที่ยวบินทั้งในประเทศต่างประเทศสามร้อยเที่ยวบินถูกยกเลิกนะครับ ขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาของไทยยืนยันว่าพายุฟงวองไม่เข้าไทยนะ ไม่ส่งผลกระทบต่อไทยนะฮะเพราะฉะนั้นหลังจากวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนเป็นต้นไปพื้นที่ตอนบนและตอนกลางของไทยปริมาณฝนจะเริ่มลดลงนะครับคุณผู้ชมครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดทุกข่าวที่สำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าว มั่นใจ One News